ผู้ชมทุกคนเลยด้วยนะครับผมวันนี้กับผมหนุ่มไรเกมมิ่งนะฮะ วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวแอนิเมชันทั้งหมดในเกม เอ่อเกม naruro tycoon นะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็น Ninja Tycoon แล้วนั่นแหละ โอเค ก็ถ้าพวกนี้จะใช้ เรียวซื้อนะครับผมเป็นค่าเงินใหม่ที่ผมทำคลิปสอนหาไปเมื่อคลิปที่แล้วเนาะ โอเคงั้นก็เริ่มที่ท่าแรกกันเลย ผมจะเลือกจากด้านขวาแล้วกันนะครับ ก็ท่าแรกก็เป็นท่าปกติเนาะท่าฟรี ไม่ใช่ท่าฟรีดิ แต่ว่ามัน เอาง่ายก็คือศูนย์บาทอะนะฮะ ใช้เงินเดียวศูนย์อันก็ก็คือท่าปกตินั่นแหละ โอเคท่าต่อไปเลย ท่าต่อไปก็อ่าเป็นท่าของอัคลีนะฮะ น่าจะเป็นตอนที่มันตั้งตั้งท่าจะสู้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม อ่ะ จะเอาแขนด้านซ้ายไว้ด้านหลังเนาะ แล้วก็จะเอาแขนด้านขวาไว้ด้านหน้านะครับ โอเค ท่าต่อไปก็เป็นท่าของอาจารย์ไกนะฮะ น่าจะใช่แหละเนาะ ก็จะคล้ายๆของล็อกดีนะฮะ แต่ว่าจะ ไอไอ้นั่นกว่านิดนึง ก็คือตัวมันจะแบบ พูดไม่ถูกอะนะฮะ ดูดิ อันนี้สมมติอยากรู้เนาะ ถ้าเรา เอามาใช้กับชิโดริอะไรอย่างนี้ ไม่ มันจะเอาไปด้านขวาเดี๋ยวผมเปิดกราฟิกเต็มดีกว่า ไม่นะอย่าห้าวเลย ไม่นะ ไม่ มันจะเป็นแบบนี้เท่ๆนะฮะ เท่ๆเท่เราจะเอา เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บ รอแป๊บ มาดิดิ ทำอะไร ทำอะไร ไอ้หนุ่มจะทำอะไร ไอ้หนุ่มจะทำอะไร ไอ้หนุ่มทำอะไร แหมหนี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 นี่ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ โคตรเท่เลย เคลียร์ไปท่าต่อไปนะฮะ ทีนี้ก็จะเป็นท่าของนารูโตะตอนที่โดนเก้าหางครอบงำอะไรประมาณนี้นะครับ เฮ้ย กดแล้วเลือดมันไม่หมดไง อ่ะเดี๋ยวผมลอง reset ดูว่าจะได้ไหม เลือดไม่หมดก็เลยไม่ได้ reset ถ้าไม่ได้นี่ก็เป็น bug เลยนะ เออ ได้อยู่ได้อยู่โอเค ท่าเหมือนแมงมุมเลย ก็จะเป็นท่าตอนที่โดนเก้าหางควบคุมนะ ก็บอกไปแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้เลยเนาะสำหรับท่านี้ นะครับ ท่าถือก็จะประมาณนี้ โอเค เออทำไมมันโดดสูงเมื่อกี้ เออช่างมันเถอะนะฮะ ตอนพุ่งก็จะเหมือนเดิมนะทุกอันเลยนะฮะ อ๋อลืมบอกไปอันนี้เป็นอันเดียวนะคะ ที่ตอนวิ่งแบบนั้นมีแอนิเมชันเนาะ อันอื่นตอนวิ่งจะเป็นท่า naruto run ธรรมดานะฮะ ก็จะเป็นท่ายืนเฉยๆเนาะอันอื่น แต่อันนี้จะเป็นมีท่าวิ่งด้วยนะครับผม คืออันต่อไปก็เป็นท่าของอาจารย์ไกเหมือนกันเนาะ แต่ว่าเป็นท่าที่เอ่อ น่าจะใช้ตอนใช้ประตูด่านทั้งแปดนะฮะ ก็เนี่ยท่ามันก็จะประมาณนี้ โคตรเฟี้ยวเลย ดูดิ ไม่นะมันจะ ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ อันต่อไปเป็นท่าของนารูโตะหมดเซียนนะครับผม ก็ราคา ราคาก็ดูเอาเองแล้วกันเนาะ เพราะว่าพูดไม่ทันละ ก็จะเป็นท่ายืนกอดอกนะครับผม อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราบอกราคากันหน่อยแล้วกัน ก็อันแรกนะครับผมก็ฟรีนะ อันที่สองก็ยี่สิบ อันนี้ห้า อันนี้ก็สิบห้า ยี่สิบ แล้วก็ห้า โอเค อันสุดท้ายนะครับผมเป็นท่าของจิระยะนะฮะ ราคาสิบห้าเหรียญ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าอ่านว่าเหรียญหรือเปล่า ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็จะเป็นท่า อ่า เอาแขนซ้ายตั้งมา แล้วก็เอาแขนขวาไว้ นี่นะ แล้วก็มาสามารถเล่นแบบนี้ได้ด้วยนะฮะ ซื้อท่านี้มา แล้วมันก็จะเป็นท่าหาเรื่องแบบ มึงห้าวอะอะไรประมาณนี้นะครับผม เนี่ย เดี๋ยวผมไปหาเหยื่อดีกว่า <laughs> เอ๊ะเขาหายไปไหน หายไปในนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวหาคนต่อยแป๊บ มาเร็ว ต่อยนะ ต่อย ต่อย ต่อยไม่ ต่อย ต่อยไม่ เออ ได้ต่อยละ ไปละ โอเค ก็ท่าทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับผม มีทั้งหมด อ่า เจ็ดท่านะครับ ก็ ก็นั่นแหละครับผม โอเค คลิปนี้เดี๋ยวผมจบแค่นี้เลยแล้วกันนะครับผม ก็บ๊ายบายครับผม